ครับเอาเอาไปเอาไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องผู้ชมช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ นั่งมาพอดีพี่น้องมาแล้วพระเอกช่อง
มามามาค่ะผู้ใด
สวัสดีครับ
อืม เอานั่งลงนั่งลงเบิ่ง
ต้อนรับเข้าสู่สองแซ่บใจแท้ระเบิด
มันมา
Official ครับพี่น้องครับ
มันมามันก็มีเสียงหัว
จ้าสวัสดี ผู้บ่าวกิน
เฮฮาปาร์ตี
เอ้ย
ขอบคุณ
เอ้ย
ได้แม่งมาฝากเลยครับพี่น้องครับ
ติแม่งหยังล่ะ โอ้
อีหลี
สะดีดสะดิ่งแท้น้อ
ผู้ใดบอกใครมีคนดังกินหลายๆก็จะได้
<laughs> จั่งได้ว่าจั่งซั้น
อะไรไม่ได้หากันแล้วนี่คือคนดัง
มึงส่องหมดแดง
ไปวะอะไรวะ
ตกไหมตกไปแล้วค่ะตกไปแล้ว
ตัดได้เด้อ
แม่นบ่แม่นมันหยาบติ
ไปเรียนยุโรจนะจ้าเรียนยุโรจนะ
ที่แรกก็ไม่รู้หรอก
ทอดไว้แต่โดนโดนพู้นแหม
ที่แรกก็ไม่รู้เขาทวง
เมื่อคืนยายเบิดว่าหยังเฮาวะฮะ
ตัดได้เด้อพนักงานกิเลสพนักงานออกงานสำรวจโลกแล้วพนะยังวะงงหมดโดน
หางจิ้งเหลน
ย่า
นี่ดิ
คนนู้ดังได้สาวนะโอ้โอ้ยแต่งหน้าบักยังรอคนนู้ดังย่าห่างกันให้พนะโอ้
<laughs>
ยดอกจะสิบอกสิเอ้ย
ฮะ
มาเด้อค่ะมาเด้อผู้ใดอยู่ไกลบ่
มันเป็นกิเลสกันยังแข็งแท้
ก็ยังว่า อั่น เขาทอดไว้แต่โดนแล้ว
มันบอกมัน
บ่ทัน มันมีอยู่ติคิวงานเฮาอยู่บางกะปิบ่มีนะ
บ่มีนะ ออกมาแล้ว
สิกลับเมืองไปก็มีพระประแดงสวัสดีครับผู้กองไว้หั่นล่ะโอ้โอ้ยอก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 
<laughs> เอาไว้หั้นล่ะ
มันได้คลิปเลี้ยวหลายตาซบแหล่มัน
แม่นบ่
ยังคิดแต่คอนเทนต์หลายตายนั่นหัวลงหัวหลอน
แต่ก็เด่นอยู่สัตว์
เออ
สวัสดีมิ้นจ้าสวัสดีลูกสาวนะคะ
ถ่ายคอนเทนต์หลาย
หยุดเลยนะ
เออ มึงเว้าเกิน
แล้วมีพระประแดง มีพระประแดงก็มียังอีกเหรอบางพี่
Yes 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 yes
Yes
ขอบคุณหัวใจค่ะสาวโม
อืม อ๋อ
ปาด๊
โอ ย
เหรอคะ
ดาวติ๊กต็อกไหมแม่ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาบอกใจอ่อนเนาะใจอ่อนแล้วรวยรวยแรง
<laughs>
อ่อนละด้วยเลยแหละ มาสั่งว่า
เติมเติม
สวัสดีครับ
เติม
สวัสดีครับเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อครับ
คอนเทนต์ไว้ละ
เดี๋ยว
ผม
เอามานี่ เออ คอนเทนต์ไว้
เอ อ
เออ คอนเทนต์ไว้ คอนเทนต์ไว้
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
ป๊าด เอฟ ซี แหม
อืมกับแม่อีหลี
หัวใจหัวใจหัวใจ
บ่ได้หัวใจก็ก็
สิเอ
เดี๋ยว
อ
ไอ้เหี้ย
นี่แหม
เออนั่นนั่นนี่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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ป๊าดเอฟ
พี่แม่ครับแม่ครับพี่แม่ครับ
ซี เอฟซี เอฟ ซี เอฟ ซี สะออนเนาะ
สอน
สะออน
ว่าเดือดสอนครับป้าเดี๋ยวทำไม
สะออนเนาะ
โอ้ยโอนดาวเดี๋ยวมาเนาะโอนดาวออกไรสดเดี๋ยวมาเนาะมาดิเนาะ
ติดตาม ติดตาม ติดตามแม่แล้วมาตลอดเลยครับเลย
ติ
ครับนี่
เอาว่าไป
เนี่ยแต่ลืมพี่น้องอย่าลืมติดตามช่องแม่นั้นติดต่อกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
ทักเป็นดีครับทักเป็นดาเก่งทัก
เดี๋ยวขอบคุณหลายๆแก่นะ
ยาวมึงมาเข้าพี่ยาว
เออ
คะพี่เจอกัน
มา แล้วก็เปิด TikTok แม่ <laughs>
เออหนังเบิ่งหนังจริงจังกันตอนนั้น
เออแล้วก็เปิด TikTok แม่
เออ เอฟ ซี
<laughs> แม่ เอฟ ซี เจ้าเด้อแม่แม่
อ่ะไปเบื้องหลังเลยไปเบื้องหลัง
แม่ เอฟ ซีเจ้าแม่
อดเด้ออดมาเนาะอดได้มาเนาะ
<laughs>
มันจ้องสิบินมานี่ล่ะกูจะอดได้มันไม่ได้อดได้
เออ เอ ไอ อ่านไหม เอ ไอ มาเลยวันที่สิบแปดจะโอนเข้ามาให้ไม่ลงเนนะคะ เอ ไอ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซีสารแม่แมงจ้า
เออ อืมเอฟ
โอ
ซี แม่
้
ค่ะ
ไม่ว่าดอกใหม่มาเลย
อุ๊ย
คุณค่ะคุณพระราม
ก็ดีคือว่าพี่
เลาใส่ฟิลเตอร์ฟิลหยังเนาะ
ดอน
ปาดอุ้ยเอาอีกแล้วโอ้ย
อ๋อ
หัวใจ
เนี่ย อดเด้ออดเด้อช่องกูบินจะเนาะ อดดาวก็ได้วะเนาะ
<laughs>
นะกินหอดมารับมาดีสาบุเด้อดิเขาช่องเฮาว่ะ
เออ <laughs>
เอิ้น
บ๊ายบายค่ะไปเร็วแด่ไปเร็วแด่
เออ
สาว เอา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 
เอฟ ซี ครับ
เขามาติดตามไหมนะคะขอบคุณหลายๆ
ฝากพี่น้องครับไปติดตามสองแชมป์ชนะแชมป์ไปเด้อ
เอา
<laughs>
เดี๋ยว
ต่อเด้อครับ
มึงหากินง่ายเดี๋ยวกูอดเด้อว่ะเดี๋ยวจะ
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
เหลียอีดีว่ะ
เออ
อย่าเป่าไปอย่าเป่าไป เป่าไปเดี๋ยวมันจะบ่มีหมูดิ
แข็งว่ะใหญ่โอ้ปาดเดี๋ยว
ว่าแล้ว
ผมว่า เขาเสียเย็นว่ะ
แม่น แล้วเขามาทอดใหม่
อืมเอามาทำไมล่ะมันบ่มันบ่ทันมันบ่ทันนั่นนะ
แม่น เออ
ที่ว่าไข่แข็งก็บ่เดี๋ยว
<chuckles>
ไข่เตรียมท้องไอ้เงาขึ้น
อันนี้จ๋าบ่ทันได้มาบ่ทันได้เห็นแล้ว
แม่เอาบ่ เออหนังสัตว์อีกไหมเอาหนังของสัตว์ เอาเอา
เออ นั่งลงละ นั่งลง
เอาเบิ่งดาราเอา
อืม
เบิ่งดาราบันไดเอาเลย
เดี๋ยว เอามุมนั้นก่อน สะออน เอฟ ซี เบิ่ง เดี๋ยว เบิ่งกล้องทางนี้ เดี๋ยว ตัวจริงมาเบิ่ง เบิ่งอยู่ในกล้อง
เออ
โอ๊ย เบิ่งพี่น้อง งึด
เออดาราสุดยอด
เดี๋ยว
อ่า
อดเด้อ อดเด้ออดจะด่าคนออกไลฟ์สดเด้อมันจะปิวได้จ่องเด้อ
กุหลาบครับกุหลาบครับกุหลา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 บ
<laughs> หลับ สองบาทกุหลาบพุ่นเด้
เอ อเป๋ป่ะเออกุหลาบ
<laughs>
เออ
มันก็อดกันกันเนาะ
<laughs>
อดกันกันเนาะบัดนี้
<laughs>
อดกันกันเนาะ
<laughs> โอ้ มันเฮ็ดดีอีหลี เห็นบ่ <laughs>
ไอ้เงาส่งกุหลาบไปนะ
ออกกันมาตัวมันนี้เก็บกดกันกันวะ
<laughs>
คือกวนเดียวนะนะ แล้วกวนเดียว นี่วะกดดันบักคักหนึ่งเลยหมดเลย
<chuckles>
เออผู้ใดเนี่ยครับพี่น้องครับ
เออ
อยู่ไกล
<chuckles>
เอาเอามาไปเอามาไป
เอาเลย เอาไปพี่น้อง
ดาดามีคนมีคนใหญ่ได้ มีคนใหญ่ได้
นั่งไงนั่ง
มันกวนขนาดไหนมันกวนมันเจตนาเลยมันเจตนาอยากให้ด่าเอาเอาเอา
<chuckles>
ด้านด้านเนาะมันอยู่ด้านหลังแล้วแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวมันไปแย่งหาอิหยัง <chuckles>
ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับเด้อ
อยู่ดีๆนะเอา เอาออกไปเป็นสัตว์พุ่งหัวกับหัวน้ำเดียวแบบนี้ สวัสดีจ้าน้องแซ่บประสันที่เจ้า
<laughs> <laughs> นี่แหมผู้ไลอยู่นี่แหม
เออ
สาซักของดีมากฝนมันตกห้ามอีก
<laughs>
ว่าสั่งก็บ่ได้นุ่งสิกล้าปีนทางอยู่ติ
เอ้า เออก็เห็นแดด บอกเอาไปตากใส่แดดอย่างดี <laughs>
มันไม่เห็นเนาะ มันอับ
<laughs>
สิบสามเจอกันหน้าห้าง
โอ๊ยยาวก็เว้าแหน่ยาว
คาเฟ่
มันนั่งกินงับ ๆ อยู่ <laughs>
หัวกับว่าอะไรตัว
หัวแท่นแล้วบัดนี้ผู้ลางคน
ครับ
<chuckles>
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับผม
โอ้บอกคือเขาครับพี่ใหญ่
ใช่เถี่ย
เว้าคือเขา
ใช่เถี่ยใช่เถี่ย
เว้าซ่าๆ
โอ้โอ้ ใช่แท้
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้มันกินแม่งครับ
<laughs>
แม่งหัว
มากินแมงครับ <laughs>
กินแม่งแล้วเจ้าครับ
กินไหนแม่งกินไหน นี่ไหนไอ้เหี้ย
เอ้ยกลับกล้องให้
<chuckles>
เดี๋ยวไปกินไหมเอากินแม่ง
กลับกล้อง เอากลับกล้องให้เอา
ฝนตกกันเขาออกหากินแม่งมาแล้วเต็มแล้ว
<chuckles> เออ ๆ ออกหากินแมง
ฝนตกออกหากินแม่งครับพี่น้องครับ
ผู้หนึ่งเป็นเขียดสปาดผู้หนึ่งเป็นนี่ยังก่อน
เออ เขียดอีโม่บ่
บ่หาเนียนมันเขียดนี่ยัง
เขียดทะมึน
นี่ดิ
<laughs>
เนี่ย
จับมันบ่ได้แหม ตัวมึน ๆ น่ะแหม
โอ้ยวันถุงปิ่งใจทั้งเท่า แม่งกันบ่
โอ้ มาเด้อครับ กินแมงครับ
ป๊าด
บรรยากาศ
เอฟซี
โดน
นะคะ
กินแมงว่ามันกินลำไม้
เออเอามาซิมเอามาเอามาร่วมกันเอามาร่วมกัน
แข็งว่าซั้น
บรรยากาศ
บ่แข็งแล้วมันขิวนั่นติ
คิวเนาะ
<laughs> เขียวน้ำมันเก่า
เออ
มันเก่าว่ะ
จ้ะ
ขาดแล้ว
<laughs>
เก่าไหมแบบ
เหยื่อรายที่สองครับพี่น้อง
ตากล่มดนไหม
<laughs> เออ เหยื่อรายที่สอง
ไม่ไม่เห็นได้ดีแล้ว
โอ้
ตากล่มดนก็เลย
<chuckles>
ดีแล้ว
เหยื่อรายที่สองครับ
เออ
เรื่องนี้ต้องถึงหูบอสโจ
ได้ซื้อมาแล้วก็เลยจำใจมันกินเลย
เรื่องนี้ต้องถึงหูบอสโจ
<laughs> <laughs>
แทบช็อก
เออแทบช็อก
แทบช็อก อ่าแข็งครับมึงเอามาเอามา ตัวมันหย่ำตำหย่ำ
ไม่เอาเก้าอี้ลงไหม
ห่านเดียวกันมั้งกูว่า
ฮะ
ห่านเดียวกันมันเจ้า
มันมีร้านเดียวละ
เออก็มีร้านเดียวก็ร้านเดียวกันนี่ล่ะ
เก้าอี้เนี่ย แม่นเก้าอี้ต้องนั่ง โอ้นั่งไว้สามแล้วเขาไปนั่งกันก็ได้เด้ กับพัดลมเจ้าเด้
ว่าแม่นยำลำตะไคร้ทอดแหม
เอาไว้ลานั่งเก้าอี้สามเดี๋ยวมันบ่เปียง
แต่มันเข้มมันหวานมันเป็นยังมันขมพร้อมแม่
ขาดกับเจ้าของมันซื้อไม่ตัว
<laughs> เอาทอดแล้วทอดอีกจนมันไหม้เนาะ
ของไฟของมันเนี่ยมันขาด
<laughs>
มันเจ้าก่อนมัน
ฮะ
เออ
เออให้โอกาสกูแน่เห็นว่ากูอ้วน สวัสดีนะคะคุณ
โอ้ ป๊าดได้ฮอดของฟรี
ธีรา ธีรา
โอ้ <chuckles> ได้ฮอดของฝาก โอ๊ย
โอ้บ่ธรรมดาสวัสดีคุณสุรศักดิ์
<coughs>
อ๋อยางรถเจ้ายางรถไอ้ว่าใส่มันโหลดหลอดเดียวจังซี่วะแต่ย้านเนาะ
อิหยังล่ะ
อันตราย
เป็นหยัง
โอ้โหลดหลอดเดียวไม่ไหว
รถไผนี่
บ่ได้ตั้งศูนย์แท้ๆเลยรถแจ้งมันจะเปลี่ยนยางไหม
รถไผ
ว่าไหนบ่ไอ้บ่
อ้าว ติ
เออ
รถใหม่ๆอ่ะ
โหลดหลอดเดียวไหม
รถใหม่ๆน่ะ
แม่นกับที่มันซื้อให้แม่นได้ยาง
เอ้าจังว่า
บ่ได้ตั้งศูนย์เป็นจังซี่ล่ะ
ไม่รถก็ไม่บ่แม่นติรถก็ไม่
แม่นครับล้อล้อ
คันบ่ได้ตั้งศูนย์ คันมันเบียดไปทางใดทางหนึ่งมันสิกินล้อ
แม่น เบิ่งเบิ่งป๊าดกินเป็นตาย้านมันกินจังซี่เบิด
กินล้อใดล้อหนึ่ง ว้าย เหลือแต่มันสิ อั่นขอบมันสิแข็งตั่วนั้น
แตกเลยนะ
เอารถใหม่ๆน่ะเนาะ
บ่ได้ตั้ง
เออ เอ้า มันคือสิอันนี้ไวแต่ว่ารถใหม่แหม
เนาะ
ก็ยังว่าคันบ่ได้ตั้งศูนย์นะผมว่า
ศูนย์มันคือสิอันนี้แท้ ศูนย์มันคือสิเป็น
พูดถึง
บ่แม่นดอกเนาะรถใหม่มันก็จะปีนี่
ไวแท้
พูดถึงสลับล้อก็บ่ได้คักปานนี้เดะบ่ได้ตั้งศูนย์ก็เดะกินล้อเดียวแสดงว่าบ่
บ่ ของอ้ายก็บ่ได้หลนขนาดนี้
ต้องต้อง
โอ้มันเป็นที่รถแล้วกันว่าซั่น
ต้องต้องต้องเข้าศูนย์แล้วจั่งซี้อันตราย
ว่ารถใหม่เนาะ
ล้ออื่นบ่ล้นแหม
มันแต่ได้สองปีหนึ่ง
นั่นดิ
เอาคันว่าล้นพร้อมกันเบิดซุสี่ล้อก็บ่เป็นหยังเดะอันนี้
ก็นั่นตัว
แม่นเป็นล้อเดียว
ล้อเดียวล้นล้อเดียว
กินล้อเดียว
มันเขามาเปลี่ยนยามแลง
ว้าย
มาเปลี่ยนล้อเดียว ใส่ล้อแม็กแมนบ่
<laughs> เออเลิศ
เฮ้ยเปลี่ยนเสียง
ๆไคอยู่บ่เอาแม็กไปนำ <chuckles>
อาเรียนยูโรจนะค่ะมื้อนี้
เอาล่ะค่ะพี่น้องนะคะ
นะ
มื้อนี้อย่าลืมมาพ้อกันอยู่
จ้ะบางปะอิน
เอ่อ ฮะ
อำเภอบางปะอินครับแยกอุทัย
อือฮึ
ครับครับ
ตรงข้ามอาป๋า
แม่นอาปะหมูทะโรจนะ
ค่ะพี่น้องนะคะ
ตรงข้ามบ่
ตรงข้ามอาป๋าแม่น
จังหวัด
จังหวัดเอ่อ
อยุธยา
ระยอง
พระนคร
อยุธยาเนี่ย
เออ <chuckles>
พระนครศรีอยุธยา
ระยองบ่นะ
เออ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ระยองครับ
อืม
มื้อนี้อยุธยา
เอาขายบัตร ขายบัตร
อ่ะขายบัตรพี่น้องขอบคุณปิดได้เลยครับเด้อตั้งแต่วันที่สิบสองเป็นต้นไปครับจนกว่าเราสิกลับอีสานเนาะ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สิบห้าสิบห้าสิบห้าบ่นำบ่โอ้สิบห้าเดินทาง
อ้าวติ บ่สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สิบห้าเดินทางแม่นแม่นแม่น
เออสิบห้าเดือน
มาเดินทางกับอีสาน
แม่นสิบหกพ้อกันอยู่บุรีรัมย์
ปราจีนเดะล่ะ
ช่างไฟนี่มื้ออื่นนี่ข่อยเดินทางกับอีสาน
สิบหาอยู่ศรีมหาโพธิ์ว่าสิ
งาน
แม่น สิบห้าอยู่ศรีมหาโพธิ์
สดชื่นสวัสดีนะคะ
เอาล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
เป็นไงล่ะยามผมมาผมมีงาน
อย่าลืมมาพ้อเด้อค่ะเด้
ยามมามีงานโลด
อ ยังรออยู่นะคะ
ขี่รถเที่ยวเป็นปลาเล็ก
อยู่โรจนะเด้อพี่น้องเด้อนะคะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ
ไอ้ยาวอันนี้ตัวใหญ่ปะ แก อันนี้ใส่คิ้วครับ ใส่